Catch 'em all.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ลงไฟล์ DDS ใน Photoshop นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำสกรีนในเกมของ ETS 2 นะหรือ GTA ก็ทำได้นะทุกคน มันเป็นผมที่ผมลงนี่ผมลงไว้เพื่อที่จะทำสกรีนรถนะฮะ หรือว่าสกรีนกระจกลายรถต่างๆ ใน mod รถของ ETS 2 นะฮะ เพราะถ้าเราไม่ลงตัวนี้เราจะเปิดรูปภาพไฟล์ DDS ใน Photoshop ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยนะฮะก่อนอื่นต้องฝากทุกคนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิธีการทำรับชมคลิปกัน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เปิด Photoshop มา รอสักครู่นะฮะ คอมผมมันเก่าแล้วครับ พอจะเปิด Photoshop ขึ้นมาก็มาที่ไฟล์ฮะ Open ปั๊บแล้วผมจะหารูป DDS นะ นี่นะฮะ มันเป็นรูป DDS นะครับผม นี่นามสกุลไฟล์ DDS ไปติ๊กไปแล้วก็จะกดเปิดนะฮะ มันเปิดไม่ได้นะฮะ Cloud not complete อะไร complete อะไรไม่รู้ ผมก็อ่านไม่ออก แล้วถ้าอย่างนี้เราก็ทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการลงไฟล์ตัวนี้กันนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เราก็โหลดตัวนี้มา DDS ตัวนี้มานะฮะ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปเนี่ยครับ เป็น DDS ของปลั๊กอินของไอตัวนี้นะครับผม ผมก็ต้องพูดไปงงไปทุกคนนะฮะพยายามเข้าใจกันนะฮะว่าผมก็ไม่เก่งครับผม แล้วก็มาที่ Photoshop ฮะ คลิกขวา ก็มาเปิดที่ Open File Collection นะฮะ แล้วก็พอมาหน้านี้แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่แอปนะฮะ แล้วพอเข้าหน้านี้ก็ Photoshop CS6 เนี่ยครับปุ๊บ แล้วเราก็มาดูคำนี้นะ Plugin นะฮะ นี่ Plugin พอเข้ามา Plugin แล้ว เราก็มาที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะ โฟลเดอร์ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเองนะฮะ เป็น format นะฮะ ถ้าใครไม่มีก็สร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องลงตัวนี้นะ สร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา หรือไม่ก็จะลงข้างล่างนี้เลยก็ได้ แต่ผมสร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ แล้ว ไหนวะไฟล์ เอาไว้นี่ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้ที่ผมดาวน์โหลดมา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ปั๊บ แล้วก็เอาทั้งสองตัวเลยฮะ สองตัวเลยครับ Copy ไปครับ จะตัดใส่ก็ได้นะครับผม แต่ผม Copy เก็บไว้เผื่อผมหลงลบอะไรผมจะได้มาลงใหม่ได้นะ ก็วางเลยฮะ นะฮะ continue ไป นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายทีเดียวนะครับผม วิธีลง ไฟล์ DDS ใน Photoshop นะครับ แล้วทีนี้เราก็เปิด Photoshop ขึ้นมานะทุกคน แล้ว เราก็มาที่ไฟล์เหมือนเดิม Open ก็ Document เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Desktop เพราะผมเอาไว้ที่ Desktop นะ แล้วเปิดตัวนี้ขึ้นมาหาไฟล์ DDS ของเราที่เราจะมาแก้นะ เนี่ยฮะ ติ๊กที่รูปภาพที่เราต้องการจะมาแก้ไขนะฮะ แล้วก็กด Open ตรงนี้ถ้าตรงนี้มันขึ้นมานะทุกคน ให้กดคำว่า no นะฮะ ย้ำคำว่า no นะ อย่าไป yes นะ กด no เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายนิดเดียวเองไม่ได้ยากวุ่นวายอะไรฮะ เดี๋ยวส่วนลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ข้างล่างนี่แหละครับผม เอาละครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับว่าผิดพลาดประการใด ผม ไม่ได้เก่งเรื่องพวกนี้นะ ผมก็ดูฝรั่งเข้ามาอีกทีนะครับผม เอาละครับ ก่อนลากันไปวันนี้ก็ ให้ทุกคนนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เราด้วยนะครับ กด สนับสนุนเราด้วยการ Subscribe นะครับ เยอะๆครับผม ยังไม่ถึง 10 คนเลย <laughs> แล้วส่วนวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ